สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ วันนี้นะคะเหมยได้เมนูกุ้งดองซีอิ๊วค่ะ พี่น้องทำเองเลยค่ะ นี่ มายังเหลืออีกกล่องหนึ่งที่ยังไม่เทนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องเทลงไปเลย นึกอยากค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วพี่น้อง นี่ หอมมาก หอมน้ำดอง อืม ทำเองไม่เค็มมากค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง โอ้ย ลมแรงค่ะ ข้าวของปลิวกระจายเบิดพี่น้อง มา อืม แบบ กินกับสลัด หิวค่ะพี่น้อง อืม ต้องสิ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด พริกเขียวพริกแดงเนาะ ปั่นรวมกันค่ะ อืม ห่อใส่ปากค่ะพี่น้อง อืม กุ้งแบบไซส์พอดีกินค่ะ ไซส์กลางๆ สุดยอดค่ะพี่น้อง เมนูที่ชื่นชอบเลยเนาะ กระเทียม พริก เด็ด คำตาสวดค่ะพี่น้อง ลมแรงมาก อากาศเย็นลงค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ นี่แหละ หน้าหนาวของจริง มาแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อคืนสุรินทร์ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง พริก จะบอกว่าเผ็ดมาก น้ำจิ้มแบบเผ็ดแซ่บถึงใจ นี่ค่ะพี่น้องอืมโอ้ยเนาะอืมลืมไปละอืม ขาดแต่ ข้าวญี่ปุ่น แต่ว่าไม่กินเนาะไม่ชอบ ชอบกินแบบนี้ นี่ค่ะพี่น้อง อืม ผักอันนี้แซ่บ กรอบมาก ใช้ช้อนบ้างใช้มือบ้างครับพี่น้อง โอ้ยเผ็ด ถึงลูกโดดเนาะ อืม เอามาแต่ไม่ได้ใช้ ผักปลิว ก่อนถ่ายนี่คือปลิวไปแล้วรอบหนึ่ง เผ็ด ต้องจับผักไว้ครับพี่น้อง อืม ต้องยังสั่น ลมแรงมาก นี่ห่อเลยค่ะ แซ่บค่ะ ไม่มีคำอื่นจะบอกเลย นอกจากคำว่าแซ่บ ไม่อยากอวยเจ้าของแม้ว่าทำกุ้งดองซีอิ๊วอร่อยมาก มือนี่คือต้องจับผักไว้ เราขอวางลงก่อนนะคะ มันจะปลิว หมักแห้งใส่พริกกระเทียม อืม แซ่บสุดครับพี่น้อง แตงกวา สุดยอด สุดยอดของความเผ็ด ไม่ได้เผ็ดพริกนะคะ แต่เมย์เป็นคนที่กินกระเทียม ไม่ได้ เวลากินกับพริก มันจะเพิ่มความเผ็ด อืม ขอตัวไปกินต่อแล้วค่ะพี่น้อง เหลืออยู่เจ็ดแปดตัวเนาะ ค่ะ วันนี้เนาะ กุ้งดองซีอิ๊วแซ่บๆค่ะพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศลมอ่ะเนาะ ลมแบบแรงจริงค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อหลังคลิปด้วยจ้ะ กินบ่หมดบ่อ่ายาว่าอัน ให้ด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่า บางทีเกรงเกรงว่าเวลามันจะยาวเกินไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินต่อหลังคลิปเนาะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาแซ่บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย